ใน YouTube นั้นมีช่องหลากหลายช่องรวมถึงช่องผมด้วย ซึ่งเป็นช่องที่เก่ามั้ง แล้วก็มีคลิปหลายคลิป เอาล่ะ วันนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับโปรเจกต์ที่ผมไม่ได้ทำต่อนะ โอเค โปรเจกต์ที่หนึ่งอ่า ไม่รู้ผมจะตั้งชื่อว่าอะไรดี เพราะว่าชื่อเรื่องมันก็ไม่มี แต่ว่าชื่อตัวละครชื่อบาสมันเกิดจากที่พวกเราคุยกันว่าชื่ออะไรดี จู่ๆก็มีเพื่อนนึงบอกว่านั่นชื่อบาสนั่นก็เอาชื่อนี้แล้วกัน โอเค ทุกคนจะถามว่ามีครบขนาดนี้แล้วทำไมไม่ทำต่อ ก็คือผมเผลอลบโปรเจกต์ตัวเองไป เศร้ามาก เรื่องที่สองมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับทหาร ซึ่งใครติดตามผมตั้งแต่ผู้ติดตามห้าสิบเจ็ดหรือเอ่อเท่าไหร่ก็ไม่รู้อะทุกคนจะรู้ว่าผมเคยทำทหารมาก่อน ซึ่งผมมีเหตุผลที่น่าจะดีที่สุดในคลิปนี้แล้วก็ตรงตัวที่สุดแล้วนั่นก็คือลิขสิทธิ์ ซึ่งทุกคนอาจจะถามว่าตัวละครผมมันก็ไม่เหมือนใครอยู่แล้ว แล้วมันติดลิขสิทธิ์ได้ไง ซึ่งมันจะติดตรงที่ตอนที่ผมน่ะกำลังตัดต่ออยู่ ซึ่งผมต้องใส่เพลงใช่ไหม และเพลงพวกเท่ๆมันติดลิขสิทธิ์หมดเลย คือแบบ เออ ลิขสิทธิ์ แล้วก็เรื่องที่สาม ใครจำได้ผมเคยทำเรือมาก่อน ซึ่งผมทำมาสี่เรือ ซึ่งเรือที่สี่เนี่ยทุกคนไม่เคยเห็นนั่นคือ อาร์ เอ็ม เอส ที ที วาย นั่นเอง ซึ่งมันตอนนั้นมันต่อจาก อาร์ เอ็ม เอส ยู อี โอ ผมก็เลยไม่ได้ลง และช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมต้องเปลี่ยนการทำแอนิเมชันด้วย มันก็เลยไม่ได้ลง เรื่องที่สี่ การย้อนเวลา เอ่อ ชื่อเรื่องน่าจะอย่างนี้แหละ เกี่ยวกับชายคนหนึ่งที่วาร์ปไปในปี สองพันยี่สิบสี่ จากปี หนึ่งเก้าหนึ่งสอง แล้วก็ต่อสู้กัน แล้วก็จับมือกัน นั่นแหละ แค่นั้น ซึ่งที่ผมไม่ได้ทำต่อก็คือคนพากย์มันน้อย ตอนนั้นผมมีแค่คนเดียว เรื่องที่ห้า เอ่อ ผมไม่รู้ผมจะตั้งชื่อแอนิเมชันนี้ว่าไงดี แต่มันเกิดจากตอนที่ผมนั้นมีผู้ติดตามน้อยมาก ผมก็เลยได้เปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่ จากนั้นก็ทำแอนิเมชันรถถังเกรียนๆพวกนี้ ใครอยากดูก็กดเข้าไปดูได้ แต่ว่าผู้ติดตามมันก็เหมือนเดิม เฮ้ย ใครเอาชิคเก้นจ็อกกี้เข้ามาในช่องผมเนี่ยฮะ เฮ้ย
เราไม่ได้ทำนะ
แล้วนายอ่ะ เอ่อ ผมเป็นตากล้องนะ แล้วใครเอาชิคเก้นจ็อกกี้เข้ามา
ใจเย็นก่อน